ลำเดียวจริง ๆ ครับ
ใช่
อ้าวสองลำครับ
สองลำนะครับเป็นการชิง ชนะเลิศประเภทขอนะครับเพิ่มมงคลชัยอยู่ในร่องน้ำแดงกับเทพวราพรร่องน้ำน้ำเงินครับ
เจอกับเทพวราพรเจอกับเทพวราพรเรือดังเรือดีจากสมุทรปราการกับดูที่ว่าเพชรบ้านโพเพชรบ้านโพดูที่ว่าอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินครับเทพวราพรสิงห์ลายจากจังหวัดสมุทรปราการหรือว่าเมืองปาสลิดครับว่าแล้วว่าแล้วมาเมืองสลิดดูที่ว่าเทพวราพรสิงห์ลายสิงห์ลายจากเมืองกุ้งหรือว่าคนเลี้ยงกุ้งไอ้หนุ่มเลี้ยงกุ้งกับว่าแล้วว่าแล้วเพิ่มมงคลเพิ่มมงคลชัยเพชรบ้านโพอยู่ร่องน้ำแดงอย่างพายดีดูที่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อเทพวราพรพี่สมพงษ์สั่งลุยแล้วครับลุย
สั่งลุยแล้วหลวงพ่อบอกสั่งลุยแล้วดูว่าเทพมงคลชัยจะหนีได้หรือไม่เทพวราภรณ์ก็ไม่หนีเมื่อมาเห็นนี้ก็ไล่บี้จริงว่าต่างคนต่างไปมงคลชัยโชว์เลยโชว์ได้โชว์ไปเทพวราภรณ์ก็ไม่ยับต่างคนต่างไปหัวก็เปิดท้ายก็พายเอาเลยเอาเลยว่าหรือว่าทันหรือไม่ผ่านไปประมาณห้าร้อยเมตรแล้วดูว่ามงคลชัยจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับเทพวราภรณ์พยายามที่จะใส่เกียร์สี่ตีเกียร์ห้าอะไรตามมาแต่ไม่ทันจริงๆครับเพราะว่าในนามของเรือคู่ต่อกรบอกว่าน้ำมาเยอะครับเลยตัดสินใจปลดเกียร์ว่างทั้งสองลำปล่อยให้เรือไหลเข้า เส้นชัย
ใช่ นะครับเพิ่มมงคล